มาดูปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบนท้องฟ้านี่ น่ะ
อะไร คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้หมาก็ไม่รู้ว่าเขาคืออะไร เนี่ยเริ่มกระจายแล้ว
มันคือแสงว่ะ
ฮะ
มันคือแสงว่ะ
แสงก็ไม่ใช่ทำไมแสงอะไรจะเป็นอย่างนี้ก็มันเริ่มเลือนหายเริ่มกระจายเริ่ม
เออมันเริ่มกระจายกระจายมันกลับมารวมกันอีกแล้วกระจายอีกแล้ว
ตอนแรกวนวนวน จะว่าเครื่องบินมันก็ไม่ใช่
ไม่ใช่เครื่องบินเลย มาม่าอย่าลืมมันล้ำสมัยกว่าเรานะพวกมนุษย์ต่างดาวอ่ะ
มันจะเป็นยังไงเป็นคนอย่างเราเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันไม่มีใคร
หายไปอีกแล้ว
แต่เขาล้ำสมัยกว่าเรานะเรายังไปหาเขาไม่ได้แต่เขาจะมาหาเราได้แล้วอ่ะ
แล้วมันฆ่าคนไหม
มนุษย์ต่างดาวจะฆ่าคน
ก็นั่นน่ะสิ
เขาสนทนากันแม่ลูกอ่ะเนี่ย
คุยกันสองคนแม่ลูกเฮ้ยแปลว่าเขาทันสมัยมากนะ ลูกเนี่ยมีความคิดรู้ด้วยว่าไอตัวมนุษย์ต่างดาวที่เราพยายามจะหาหลักฐานว่าเขามีอยู่จริงเนี่ยจริงๆที่เราไม่เจอเขาเพราะว่าเขาล้ำกว่าเราทุกครั้งที่เจอก็จะมาแวบแวบแวมแวมแต่ว่าชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะถ้าสมมุติเป็นโดรนไปอยู่หลังเมฆเหรอโดรนมันบินได้สูงถึงขนาดไปอยู่หลังเมฆเลยเหรอแล้วมาจับกลุ่มเป็นก้อนอย่างเงี้ยเหมือนพยายามแอบอยู่หลังเมฆถามว่าเป็นเครื่องบินไหมไม่ใช่เครื่องบินแน่นอนอะ
เขาฉลาดกว่าเรา ฮอเฮลิคอปเตอร์
ต้องได้ยินเสียง
อันนี้ไม่มีเลย
มันเงียบกริบเลยแล้วก็ส่องเป็นกลุ่มๆเนี่ยปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอยู่หลังเมฆแล้วอยู่แค่ก้อนนี้ก้อนเดียวนิ่งๆไม่ไปไหนมีเฉพาะตัวไฟที่กระพริบปิ๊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 บอยู่แบบนี้ตัดไหมคุณผู้ชมดูแค่ช่วงเดียวประมาณสักไม่กี่วินาทีแต่จริงๆคลิปนี้ความยาว10 กว่านาทีฮะนั่นแปลว่าแม่ลูกคู่นี้เขายืนส่องดูดวงไฟปริศนาที่คาดว่าจะเป็น
อ๋อเหรอ
UFO มาจับตาดูมนุษย์โลกเนี่ยอยู่นานเป็น10 นาทีเลยจนเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปแบบนี้เอาเข้าจริงนะเราก็ไม่เคยเจอชัดขนาดนี้เหมือนกันนะคือส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นดวงเล็กๆลอยไกลๆแล้วส่งแสงกระพริบวิบวิบเนี่ย
ฮะ
เราก็จะสันนิษฐานว่าเป็นโดรนหรือเปล่าใช่ไหมแล้วมันจะเคลื่อนที่ไปมาแต่อันนี้ก็คือมันอยู่ที่เมฆก้อนนี้เกาะกลุ่มกันอยู่แล้วก็กระพริบปิ๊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 บเป็น10 นาทีถ้าเป็นเครื่องบินที่ไหนจอดนิ่งๆบนท้องฟ้าพี่ต้น
ยังไม่มี
ไม่มีเครื่องบินมาจอดนิ่งบนท้องฟ้าเฮลิคอปเตอร์รักษาระดับอยู่ได้นิ่งๆแต่ต้องมีเสียงใบพัดปั่นอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วต้องมีเสียงลมเสียงอะไรแต่ครั้งนี้คือเงียบกริบเลยนะครับคลิปนี้พอไปโพสต์ลงโซเชียลชาวเน็ตฮือฮาไม่มีใครสักคนบอกว่าเป็นผีกระสือเพราะครั้งนี้มันชัดเจนว่าไม่ใช่กระสือทุกคนเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งไม่เคยเชื่อมีมนุษย์ต่างดาวแต่ครั้งนี้ชัดมากนะครับอยู่ในพื้นที่บ้านเลขที่ 4/85 ตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับไปเจอกับคุณพรทิพย์เป็นแม่ค้าขายปลาเผาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนครึ่ง7ต่อเนื่องเข้าสู่วันที่8ออกมาตากผ้าแล้วเงยหน้าขึ้นไปมองถึงเจอเหตุการณ์นี้ครับ
พี่เห็นเงาอะไรไม่รู้บนฟ้าเนี่ยมันวิ้งวิ้งเหมือนเมฆมันวาบแต่มันแบบเหมือนหยดน้ำวูบวูบวูบอย่างนี้ยังไม่มีแสงแล้วพี่ก็เลยเข้าไปในบ้าน ก็กลัวก็อธิษฐานเนี่ยแบบว่าคิดว่าสิ่งลี้ลับเงี้ย7-8 ดวงเนี่ยพี่ก็เอ๊ะก้อนเมฆอะไรมันกลมๆอย่างนี้วะ ก็เลยเข้าบ้าน เราก็มายืนอธิษฐาน
อธิษฐานว่าอะไรพี่บอกได้ไหม
ก็บอกว่าขอให้ลูกค้าขายให้ร่ำให้รวย
อืม
<laughs> เราว่าอย่างนี้นะ
ครับผมครับผม
ค้าขายให้ร่ำให้รวย แล้วทีนี้พี่ก็เลยเข้าเริ่มกลัวขนลุก
อืมครับ
เริ่มกลัวแล้วก็เข้าบ้าน ออกมาตากผ้าอีกทีตากผ้ายังไม่เสร็จเลย เข้าออกมาทีเอ้าไฟอะไรวะแล้วพี่ก็เรียกแฟนมาดูเรียก
อืม
ลูกชายมาดู
ก็เห็นกันหมดเลยสามคนมอม
เห็นกันหมดเลย3คนว่าจะบอกว่าก็ให้ลูกชายส่งไปหาพีททองเจือเหมือนกันเขาชอบเรื่องนี้เห็นบอกเราก็ไม่รู้ให้ลูกชายพี่ส่ง
อ๋อเหรออ๋อครับผม
คลิปนี้ส่งให้พี่พีททองเจือ เพราะว่าพี่พีทเนี่ยเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวแล้วก็ศึกษามานานแล้วนะครับ
อ๋อผู้เชี่ยวชาญ ใช่
เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันอย่างคุณสิยาภาก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ออกมาดู แต่พอเห็นคลิปยอมรับจริงๆ เชื่อเลยว่าน่าจะเป็นยานบิน หรือยานอวกาศนะครับที่มาสำรวจโลกแน่นอน พี่พรทิพย์เจ้าของคลิปบอกว่าหลังจากคืนนั้น พยายามจะออกมาดูหน้าบ้านทุกคืนเพื่อจะได้เห็นอีกแต่หลังจากวันที่ 7 เข้าสู่วันที่ 8 เนี่ยก็ยังไม่เห็นมาปรากฏอีกเลยฮะ
เหมือนพอเรารู้ว่าเขาอยู่อ่ะเขาไม่มาอีกเลย
ครับ
นี่ความเชื่อ ทางวิทยาศาสตร์เลยจริงๆนะ
ใช่
ขนาดแท้เลย
มันน่าจะใช่จานบิน หรือไม่ก็ยานอวกาศอะเนาะเพราะว่ามันมีดวงไฟอะรอบๆเท่าที่เห็นนะมันมีดวงไฟร่
ใช
อบๆและอย่างโหดูไปตั้งนานไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเพิ่งจะเห็นว่าเห็นตาม
ไม่เคยเห็นพี่ก็ไม่เคยเห็น
ทีวีแล้วก็มาเห็นอันเนี้ย ซึ่งมันมีความรู้สึกว่า มันช่วงมันแตกอะไฟมันกระจายอะมันพุ่งเยอะมากเออคิดว่ามันน่าจะใช่อะ
อืม